วันนี้ขอเสนอตอน เหนื่อยไหม คนดี
ครับคุณพิมพ์ โอเค10 โมงนะครับ10 โมงเดี๋ยวผมส่งให้นะครับ นี่มันเดือนเฮงของเราแท้ๆ TAIC ถูกไหม คุณทองอ๋อคุณทองครับครับ
เหนื่อยใช่ปะ ไม่ไหวใช่ปะ เดือนหน้างานน้อยนะ
เงินก็ด้วย
เอางี้ ลองลงทุนในกองทุนรวมดูสิ หาได้ให้รีบเก็บ มีน้อยก็ลงทุนน้อย มีมากก็ลงทุนมาก แค่แบ่งออมอย่างสม่ำเสมอ มีเงินน้อยก็ลงทุนได้ กองทุนรวมเริ่มง่าย ใช้เงินน้อย